ันนี้นะครับก็จะพาดองแฮเรียวนะครับมาเที่ยวปรา,าสาทนะครับทุกคนสวยมากๆนะครับว้าววันนี้ให้พี่อินไปจอดรถอยู่นะครับสุดหล่อของเราแล้วก็วันนี้มีเลขโคงเลขาเรามาด้วยครับ นี่อันนี้ทีมเลขาเรานะครับสวยงามไม่ต้องเคยมาอยู่ใช่ไหมอันนี้ยังไม่เคยมามาครั้งแรกค่ะนี่ครับทุกคนสวยมากๆนี่น้องลีนาครับเด็กไปไหนไน,น,น้องมูมินครับอุ้ยอแ,แดดไปทางไหนอะ่ะนี่ครับ วันนี้พาเจ้าหญิงมาเที่ยวปราศาสตรอ่ะไปไปไปขึ้นไปเลยไปลูกไม่ต้องรอไไน,นวนขึ้นไปข้างบนสวัสดีครับตอนนี้เรากําลังจะขึ้นไปข้างบนนะคบเพื่อไปฐานเข้านะครับที่ปราศาสตรเบลาจิโอเบลาจิโอเนี่ย <ag> ครับเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ปราศาสตร์เบลาจิโอแล้วนะคะทุกคนบอกได้เลยว่าทางเข้าสุดสวยงามอลังการมากๆวันนี้เรามาเที่ยวกับทีมงานนะคะ one two three four five six seven eight ได้เช่นสิบคนนะครับรวมตะกล้องนะครับทุกคนวันนี้เรามากับสาวน้อยนะครับสาวน้อยมาสะจันค่ะถ้าปิดตาแหละค่ะหนุหนุค่ะโอ้วันนี้พาแอเรียมาเที่ยวนะคะทุกคนนี่เลยครับเอาทีมงานไม่เข้ากล้องอะไรเลยครับมาแทนเข้ากล้องมันเข้ากล้องลูกโอเคมา วันนี้นะครับก็จะมากับทีมงานนะครับแล้วก็ทีมที่เลี้ยงทุกคนนะครับที่อยู่ในนี้นะครับวันนี้เราจะเข้าไปทานข้าวกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนปาเข้าไปลูกเยเจอกันครับสวัสดีครับตอนนี้ดิวอยู่ที่เบลจิโอนะครับก็ที่ปราสาทนะครับวันนี้พาลูกสาวมาเที่ยวแล้วก็พาทีมงานมากินข้าวนะครับวันนี้ก็ จะเข้าไปชมภายในสวยมากๆครับอันนี้คือทางเข้านะครับทุกคนคือรอบนี้ดูที่ดูมาครั้งที่2แล้วนะครับสำหรับใครที่ติดตามนะครับวันนี้ก็ได้มาชมี่สวยอ่ะบรรยากาศน่ารัก และนี่ก็คือทางเข้าของปราสาทนะครับทุกคนสวยมากๆนะครับในเทศกาล Merry Christmas and Happy New Year นะครับเขาก็จะจัดแบบสวยงามมากๆเลยนะครับนี่คือทางเข้าสวัสดีครับให้เจ้าหญิงเข้าไปก่อนนะครับว้าวมรยากาศภายในครับทุกคนเราไปโซนไหนครับสวยมาก และคนที่ติดตามพี่ดิวนะครับก็เหมือนได้เที่ยวไปด้วยกันนะคะแม่แม่แมนะครับวันนี้พาน้องแอรี่ให้เขาอยู่ในรถเข็นไหมลูกอ๋อเพรมันไม่ได้หลับมั่วปิดพี่ดิวให้หน่อยดีกว่าตรงไหนจะไปดีนะจ๊ะไ่แนะนำหรือเปล่าไม่ได้แน่ๆนี่นี่นีมุมนี้ก็ได้แน่นะมุมกลางมุมนั้นตรงกลางไหมคะใช่ตรงตงกลางต่อตรงเลยครับคุณ แล้วตอนนี้นะครับก็มากินข้าวนะครับพาทีมงานมาทานข้าวเรื่องหลังสวยมากชอบลูกดานหลังมากเลยครับบรรยากาศในร้านก็ดีนะครับจัดแต่งร้านสวยงามมากๆเลยนะครับ <_' S 2> เดี๋ยวเรามาสั่งเมนูกัน<อ>ทุกคนตอนนี้เราก็สั่งเมนูนะครับเราสั่งเป็นสเต็กนะครับวันนี้พาทีมงานมากินสเต็กนะครับซึ่งเราสั่งเป็นตัวนี้ นี่ครับ300กรัมตัวนี้นะครับราคาน่ารักนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะครับผมนี่จะเป็นแบบนี้นะครับผมใช่แบบนั่งนิ่งๆโต๊ะยาว200เมตรโต๊ะอาหารยาวสองแบบแรกก็จะมีน้ำมีน้ำส้มด้วยหรอคะโต๊ะเหล่าบ้าน่าจะฝังน้ส้มโซนดูนน้ำส้มโลกนี่ มีอ,มอนุถ่ายไปเลยเขาทำไรคะระหว่างจะกินข้าวนะครับพี่ดิวก็จะชมคอลลาเจนนะครับแบรนด์ทางฟินคอลลาเจนตัวนี้นะครับทำให้ผิวลื่นนะครับเวลาแต่งหน้าเครื่องสำอางก็จะติดหน้านะครับวันนี้พี่ดิวจะกินก่อนทานอาหารนะครับสักสองซองคนไหนกินคอลลาเจนเป็นไงบ้างครับแม่แม่อันนี้เป็น อายุวัฒนะเลยนะครับทุกคนกินแล้วผิวจะลื่นคอต,ต่อบำรุงเล็บกระดูกผมอะไรเยงนี้ครับหนึ่งสหมื่นห้าพันมิลลิกรัมครับสุด,สดๆคนไหนอยากลองพลลาเจนนะครับก็สามารถสั่งซื้อกับพี่ดิวได้นะคะเมนูแรกคืออะไรครับเป็นตัวพามาแฮมเมลอนนะคะ,ะคเป็นโคอัพฟิทไทเซอร์ของทางร้านโอ้ของจริงใหญ่มากน่ากินมาก นี้นะครับก็ใช่ครับตอนนี้ต้องกล่อมให้หลับก่อนเมนูที่สองค่ะเมนูเป็นแอฟทิเซอร์ตัวที่สองะะเป็นเชวิเช่นะคะเป็นปลาอัมโบค่ะเสิร์ฟคู่กับตัวเกรซฟูดขอบคุณมากเลยค่ะเมนูต่อไปครับแกมปัดครับแกมปัดนะคะเมนูนี้เา็นบะกับขนมปังกระเทียมนะคะมีขนมปังกระเทียมด้วยนะคะ เมนูต่อไปครับเป็นสตรอเบอรี่ชีสว้าวน่ากินอยู่ในหมดหมู่ของโฮมเมสฟาซานะคะกามีชื่อว่าบ ok ีฟสโตรกานอฟค่ะบีฟใช่ค่ะเสิร์ฟคู่กับตัวโชมิโชมาริเนตที่เป็นเอ,อมะเขือเทศที่ดองในน้ำมันค่ะขอบคุณครับน่ากินมากวันนี้น้องนาพี่ดิวพามากินอาหารเป็นไงบ้างคะอร่อยมากค่ะอร่อยมากเลยค่ะ <laughs> ตื่นเต้นไหมคะอ๋อโหวันนี้ได้ทานอาหารแบบเขาเรียกว่าได้ทานอาหารแบบราชนิกูนแล้วบอกว่าร่างกาก็ไม่พอแฮปปี้ครับนี่ตอกเป็นไงบ้างตื่นเต้นมากเลยค่ะตื่นเต้นมากถือว่าฉลองแบบวันเกิดย้อนหลังอีกรอบนะเนี่ยมาแล้วมาแล้วเมนูต่อไปเราจะต้องไปถ่าย สเปเชียลดิแครครับอันนี้เมนูอะไรนะครับสเปเชียลดิแคร์ครับเป็นหอยนางรมฝรั่งเศสครับมีคับิสามัสีที่พุดเอาตะพุดครับว้าวอันนี้จะเป็นปละมงกนะครับน่ากินมากมันก็ได้ครับว้าวตัวนี้เป็นคลาสสิกขบนวร่านะคะ ที่านเราที่เป็นคลาสสิกขาโบนาร่าเพราะว่าเราจะไม่มีครีมนะคะจะเป็นแค่ชีสเลยค่ะน่กินมากครับอตอนนี้เมนูกำลังทยอยมานะครับทุกคนก็จะมีสเต็กด้วยนะครับเ,เดี๋ยวเรามารอชมกันวันนี้ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับน้องมีน <laughs> <laughs> ดีแม่เหนนุกมเยอขอบคุณน้องไายนะคะัสปอนเซอร์หลักนะคะขอบคุณนะคะแม่ฟังนะคะมาแล้วต่อไปพิซซ่าปโลนีพิซซ่าว้าวอันนี้ที่ดิวสั่งใช่ไหมใช่ใช่นช่ดิวสั่งพี่เขาเก็บตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้เลยขอบคุณครับพิซซ่าทุกคน ก็เป็นเมนูแบบน่ารักน่ารักนะคะรับพิซซ่านะคะต่อไปเป็นซีฟู้ดทุกคนยกคลังทะเลมาอยู่ในพิซซ่าถาดนี้เลยซีฟู้ดเต็มที่ครับนีนะนี่ต่อทานเลยอันนั้นคืออะไรครับเอ่อชีสครับคามซานชีสครัอ๋อคุนี่ครับ วันนี้พาน้องน้าเปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่าทํางานกับพี่ดิวมาก็ต้องได้รับสิ่งดีๆนะครับไม่มากก็น้อยนะครับแต่นี้ติดโคบใช่ไหมใช่โคบใช่สปอต์ค้โคบน่ากินมากทุกคนตอนนี้น้องหน้าก็ต้องดูแอรีย l ลก่อนนะครับมาแล้วครับทุกคนนี่ครับของพี่ดิวขอบคุณครับ เมนูนี้น่ากินมากทุกคนและตอนนี้นะครับเมนูก็ทยอยมาสักประมาณก็ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับสักประมาณ50เมนูนะครับเดี๋ยวเราดูของหวานอีกนะครับทุกคน <c oughs> นี่เลยแมไปโซคาเอะไรผมมีนกินอะไรครับ ยำมาม่าโอเคเส้นดุึงๆกาว่าจะทำคอนเทนต์พาลูกสาวมาเที่ยวนะครับสรุปลูกสาวมีฟิลแบบว่าง่วงนอนนะครับทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะครับเรามาดูเมนูต่อไปเมนูอะไรครับตนี้เป็นโฟชีสพิซซ่านะคะน่ากินมากขอบคุณค่ะ พออยู่เนาะเหลือสเต็กอีกไปครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นเกียรติมากๆนะคะยูก็ได้มาเลี้ยงทีมงานนะคบแล้วก็พาน้องแฮรรีร่มาเที่ยวครั้งแรกนะคะวันนี้ก็กินอาหารเมนูเบาๆนะคะไม่ได้ถือว่าหนักท้องมากนะครับสั่งเล็กๆน้นอยๆนะคะวันนี้ก็ <c oughs> เมนูทยอยมาแล้วนะคะก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม วันนี้ก็พาทีมงานน่ารักน่ารักนะครับมีเมนูหลากหลายให้เลือกนะครับน่าจะได้ห่อนะครับดูแลขอบคุณที่ติดตามนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้เป็นเกรปจูสนะคะน้ำองุ่นขันสดค่ะมาแล้วครับน้ำองุ่นนะครับอารมณ์ฟิลเหมือนเลือนแวมพายเลยทุกคนเหมือนดื่มวายแต่ตัวนี้เป็นองุ่นที่ไม่มีแอลกอฮอล์อ่าลงเตัวเพราะว่าเราไม่ดื่มแอลกอฮอล์ ทุกคนแล้วตอนนี้ดิวจะมาดื่มน้ำองุ่นขันสดนะครับซึ่งบอกได้เลยว่าหวานนุ่มลมุนล,ลิ้นเป็นเทคเจอร์ที่บอกได้เลยว่าชำ่ำหาที่ไหนไม่ได้เหมือนอารมณ์แบบขึ้นบนภูเขาแล้วเจอดอกไม้เจอแบบแสงแดดอ่อนๆมีลมเย็นๆเ,เบา ตอนนี้นะครับเราจะไปสัมภาษณ์พี่เหลี่ยมนะครับเพราะว่าเป็นไงได้กินข้าวไหมได้กินอยู่ค<า>่ะ<า>อร่อยมากออกตื่นแล้วค่ะเนี่ย <c oughs> สรุปคนนี้นะครับคนนี้ไม่กินข้าวหรอกินข้าวไหมคะกินโยกด้วยนะท้อกินข้าวเนาะโอเคอเค,ค่ะวันนี้พามาเที่ยวครั้งแรกนะครับทุกคนอคแอรเรียวคะ่ะ ป้าาขอตั้งคจ่ายค่าข้าวหน่อยนะคะโอเคค่ะของหวานนะครับมาแล้วอ๋อเป็นอันนี้เป็นสเต็กนะครับว,ว้านี้เลยค่ะอันนี้เอามาเป็นเมนูหลักนะครับแล้วก็ให้เด็กๆก,กินทุกท่านนะครับทุกคนเชื่อไหมว่าจานนี้อยู่ที่2,200บาทซึ่งดิวอยากให้ลูกน้องดิวได้ทานทุกคน นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้อ้น่ากินมากทุกคนนี่จะได้ทุกคนอันนี้ของอันนี้เรากินไม่ต้ไม่ดิสั่งให้ทุกคนดิสั่งให้ทุกคนครับมาแล้วเป็นไงบ้างคะพอสั่งให้น้ำลายไรลเยอะเพราะน่าทานมากแบบท่กคนเป็นสเต็กที่บอกได้เลยว่า พี่ดิวได้กินอะไรสองพันสองพี่ดิวได้กินอะไรหนูก็ต้องได้กินแบบนั้นนี่แหละครับหลังกล้องหน้ากล้องเป็นยังไงก็เป็นแบบนั้นทุกคนดิวได้กินเมนูนี้ลูกน้องดิวก็ต้องได้กินเมนูนี้นะคตั้เป็นซอสดุนะคะจะเป็นส้มเคลนะคะแล้วก็เบบี้สปรชอ่าได้เลยครับน้องน้าน้องนาต้องเอาจานจานนั้นไปเป็นเมนหลัก อ่าสลับสลับก่อนเดี๋ยวพี่จะถามความรู้สึกใช่อ่าสลับอ่าเป็นมันมันจะเป็นแบบเมนหลักของแบบเมนูอีกทีนึงจะเป็นอ่าเชนเดลอยนะคะเป็นเวลดันมาอ่าเวลดันเดี๋ยวลองชิมดูว่าเวลดันเนี่ยยังจะนุ่มอยู่ไหมอ่านี่เลยค่ะทุกคนม่ากินวม่ากินแบบีดน้าวตื่นเต้นไหมคะ เป,ปกติกินสเต็กก็แบบว่าสเต็แกแบบต้องกินูไม่กินอ๋อแต่วันนี้ก็แฮปปี้นะต้องกินให้หมดนะ <c oughs> อ๋อทุกคนบีแครอทด,ด้วยจะเป็นเอ,อ่อเบบี้แครอทนะคะว้าวเบบี้ค <c oughs> แครอทเบบี้ค <c oughs> แบบครอท ใช่เออใช่ของพี่อนจะเป็นโซเตมิกมัสลูมครับผมโซเตมิกมัสลูมนะคะทุกคนนี่น่ากินมากเสิร์ฟไม่หยุดนะครับตอนนี้นะครับนะเสิร์ฟไม่เรื่อยนี่อะไรคะอีจานอันนี้สบถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับดิวอยากจะบอกว่าดิวอยาก ถ่ายทอดเรื่องเาวานะครับว่าคนที่อยู่ในองค์กรของดิวนะครับเมื่อดิวมีโอกาสดิวก็จะแบบว่าเทคแคร์ดูแลนะครับกันและกันนะครับดูแลกันแฮปปี้ี่ะร้นะะานลาเราแ,แ,แมสเาเตโดอร่อยมากอยากให้เราชิมต้มตเออแบบนี้ค่ะ ทั้งหมดโตเป็นสติลนะนี่นนี้จานทมาน่านเรียวทมาน่านเรียว,อ,วอร่อยเหรอเิร์ฟพิซซาใหแแ้แมนน่นมแม่นมอร่อยฟันบด Happy อ n ครับตอนนี้นะครับแอร์เรียก็กลับถึงบ้านแล้วนะคะพอกลับถึงบ้านก็กินนมอเนกอร่อยเลยครับวันนี้ก็พาทีมงานไปเลี้ยงข้าวแล้วก็ พอกลับถึงบ้านอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนโอ้นี่พี่ใหม่พี่ใหม่อาบน้ำให้เสร็จเรียบร้อยแต่งตัวให้แล้วคะ่ะเรียบร้อยแล้วทุกคน Merry <Yeah. S 2> Christmas and Happy New Year นะครับว้าวใครเห็นคลิปนี้ถ้าชอบนะครับกิจกรรมครอบครัวเราก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ Merry Christmas and Happy New Year คะ่ะบบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายก่อนเลยบ๊ายบาย